FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญนะครับ อีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรา นั่นคือเหรียญองค์เกจิที่เมื่อเอ่ยถึงเกจิท่านนี้แล้ว ไม่มี FC ท่านใดไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญองค์หลวงพ่อแพรนะครับ ที่ระลึกหล่อพระประธานปี 17 นะครับ วัดหลวงนะครับอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งด้านหน้าผมให้ชมนะครับ เหรียญนี้ชัดๆนะครับ ประทับองค์หลวงพ่อแพรนะครับ ครึ่งองค์หันหน้าไปทางซ้ายนะครับ เก่าแก่มากๆนะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญทรงเสมา จะเลือกข้อความด้านล่างหลวงพ่อแพรนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญประทับองค์พระพุทธรูปนะครับ และด้านบนจะเลือกข้อความเป็นหมายเลขนะครับ 2517 นะครับจารึกข้อความที่ระลึกในงานหล่อพระประธานวัดหลวงอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ปี 17 นะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังแม้ว่าเป็นพระที่ผ่านประสบการณ์ แต่ว่ายิ่งผ่านประสบการณ์ยิ่งคมยิ่งสวยยิ่งชัดเห็นเนื้อทองแดงอย่างชัดเจนนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดของเหรียญว่าเป็นเหรียญแท้ไหมหรือยังไง เพราะว่าสวยงามมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ